ทางภาคเหนือก็ต้องบอกว่าโดนฝนหลายระลอกมากนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่ประเทศบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าดินมันค่อนข้างอุ้มน้ำเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกักเก็บน้ำตอนนี้เนี่ยมันคงทำไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
อืม ใช่ครับ
และพอฝนที่ตกหนักตอนนี้ก็เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ ยังจะส่งผลต่อการระบายน้ำในพื้นที่ท่วมขังเดิมด้วย คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโคลนมันเข้ามา
อืม
และพอเวลาทำความสะอาดโคลนมันก็จะไหลลงไปในท่อระบายน้ำมันก็ทำให้ตันขึ้นอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นพอฝนตกลงมาค่ะแทนที่มันจะสามารถระบายน้ำได้ดีกว่านี้ มันก็อาจจะตันในโคลนที่มันอยู่ในท่อระบายน้ำด้วย
มันก็จะไหลขึ้นมาบนพื้นข้างบน แล้วก็อาจจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อย่างวันนี้เองที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมที่หน้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยที่นี่ไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่นะคะ
อืม
รถเล็กสัญจรไม่ได้แล้ว ก็ต้องปิดการจราจรไปหนึ่งเลนค่ะ ก็คือเป็นเลนที่มุ่งหน้าไปสู่อำเภอแม่สาย เกิดรถติดสะสมค่ะ โดยทางด้านนายธีรชาติปัทมาลัยหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นผู้ถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้ก็ให้เครดิตนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพน้ำก็ค่อนข้างขึ้นสูงพอสมควร ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งค่ะที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ปริมาณน้ำฝนทำให้ลำน้ำในลำน้ำสาวนั้นเพิ่มสูงขึ้น น้ำทะลักเข้าท่วมทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ ที่บริเวณบ้านห้องเหนือหมู่แปดบ้านแม่แหลงใหม่หมู่ที่สองและหน้าตลาดสดแม่อายตำบลแม่อายรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะคะบางพื้นที่ก็สัญจรลำบากบางพื้นที่เข้าไม่ได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ออกมาแจ้งเตือนประชาชนว่าให้ใช้เส้นทางอย่างระมัดระวังพร้อมทั้งต้องเฝ้ารับมือกับปริมาณน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ส่วนที่พื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่สถานการณ์น้ำท่วมยังไม่คลี่คลายนะคะโดยเฉพาะที่หมู่บ้านกู่แดงตำบลสันทรายน้ำท่วมขังที่ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นน้ำเริ่มสีเขียวแล้ว
มันเน่าแล้วเนี่ยครับ
มันเน่าแล้วเพราะว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วคุณผู้ชมน้ำยังไม่ระบายสักทีนะคะส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงคือต้องบอกว่าสาธารณูปโภคยังใช้งานไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยน้ำก็มาเสียน้ำเน่าอีกมาดูเรื่องของสุขอนามัยแล้วนะคะแล้วทีนี้เนี่ยชาวบ้านหลายครัวเรือนบอกตอนแรกอยู่บ้านได้แต่พอน้ำเริ่มเน่าเสียอยู่ไม่ได้ก็ต้องอพยพออกไปอยู่ที่อื่น
อื้อฮือ อื้อฮือเดือดร้อนกันไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะเอาไปดูที่บ้านล่องปู่หม่นตำบลสันทรายกันบ้างที่นี่ได้รับความเสียหายเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมน้ำท่วมอย่างหนักเลยนะคะพืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นสวนลำไยก็ได้รับความเสียหายสัตว์เลี้ยงก็ล้มตายเป็นจำนวนมากค่ะไปฟังเสียงของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่กันค่ะ
มีสวนลำไยยังไม่ได้ไปดูนะครับคงสี่วันเพราะน้ำมันลึกมากครับ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไก่ไข่ไก่ตายวันละหนึ่งตัว ไก่ไข่ครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้บเรือฝรั่งนี่นะครับ น้ำท่วมตอนนั้นมีโรงหนึ่งกำลังจะเริ่มเก็บผลผลิต ต้องตัดลูกทิ้งแล้วเอาคนต้นออกมาใส่กระบะไว้ก่อน
ส่วนทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่มีการระดมเครื่องสูบน้ำเข้ามาติดตั้งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมหลายตัวเลยนะคะก็สูบน้ำเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ที่ประสบภัยลงสู่แม่น้ำปิงมีทั้งเครื่องสูบน้ำของทางปภ.เชียงใหม่สิบท่อของเทศบาลสันทรายอีกหกท่อเพื่อเป็นการลดผลกระทบจากน้ำเน่าเสียเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไปไหนไม่ได้
อืม
พอมันขังอยู่แบบนี้มันก็เน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ทำให้เรื่องของสุขอนามัยเนี่ยมันก็แย่ตามไปด้วยนะคะ
ครับ